สวัสดีครับพบกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ อยู่ในเขตตำบลรอบเมืองนะครับ ก็มาไกลนิดนึงนะครับก็ FC ขอร้องให้มานะครับ เดี๋ยวไปดูงานติดตั้งกันครับผม ประกอบกันสดๆหน้างานนะครับ แกะกล่องที่หน้างานประกอบให้ดูที่หน้างาน 750 วัตต์ครับ 3ST7 ตัวผอมนะครับ ท่อ 1.5 นิ้วลงบ่อนี่ครับข้างๆนี่4 นิ้วนะครับ บ่อเดิม ไหลได้ดีแล้วนะครับ ตอนนี้ 1.5 นิ้วนะครับ ท่อออกเป็น HANDURO 750 วัตต์ น้ำอยู่ที่ 7 คิวนะครับ ปั๊มตัวนี้ หอเก่านะครับ ปั๊มเดิมใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ เราเพิ่งยกออกเมื่อกี้นะครับ เอาโซลาร์เซลล์ลงนะครับ น้ำนี่ใสมากนะครับบ่อนี้ เติมลงคลองไส้ไก่นะครับ ก็มีบ่ออยู่หลายบ่อนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ ตัวแผงนะครับ แผงอยู่ตรงนี้นะครับเป็น 410 mono half cut cell นะครับ กระจกสวยนะครับ ตัวนี้ให้ดู เงาวับ จำนวนอยู่ที่ 3 แผงนะครับ 3 แผง 1 2 3 นะครับ บ่อก็อยู่ที่ข้างล่างแท้งนะครับ บ่ออยู่ข้างล่างแท้งเลยนะครับ สวยมากนะครับ แผงรุ่นนี้ของซันซีนะครับ 410 วัตต์ mono half cut cell นะครับ multi busbar นะครับ น้ำทดสอบเรียบร้อยนะครับเหลือเจ็บ สายนะครับ เจ็บสายร้อยท่อ งานตู้ control นะครับ แผง mono นะครับ3แผงนะครับบ่ออยู่ใต้แผงนู้นนะครับ สายไฟก็ฝังไปนะครับ ฝังไปที่บ่อบาดาลนะครับ ก็เป็นบ่อ4นิ้วนะครับ เราหย่อนปั๊มไป36เมตรนะครับ น้ำค่อนข้างลึกและน้อยนะครับ ในเขต ตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราได้อยู่ที่หน้างานนะครับ นะอย่างที่เห็นนะครับ ขุดโคกหนองนาแล้วไม่มีน้ำนะครับ ก็ต้องหาตัวช่วยนะครับ ต้องสูบน้ำบาดาลขึ้นมาปล่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับ control เบรกเกอร์กันฟ้านะครับ สายไฟ แผงนะครับ ยึดเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ให้ความเชื่อมั่นศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้มาดูแลให้ถึงที่นะครับ จบงานเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เบอร์ติดต่อ 0850150915 นะครับ